สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ เจอกันอีกนะครับสำหรับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel สำหรับวันนี้ได้นำเหรียญนะครับ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษมาให้ชมกันนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นำพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ พุทธศตวรรษนะครับ มาให้ชมกันนะครับ นะอยากทราบว่าพระ ที่นำมาลงนะครับ นะเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้นะครับ นะดูยังไงครับผมนะสำหรับ ช่องพระย่อยบ้านๆ Channel นะครับสำหรับช่องนี้ก็สร้างมาเพื่อตามหาความรู้นะครับ ขอความรู้จากพี่ๆเพื่อนๆ ท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับ นะ มาดูเหรียญนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะจะแท้ไม่แท้นะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะที่ได้เข้ามาชมคลิปนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับใต้คลิปนะ ที่ได้ลงไปนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ มาดูขอบนะครับนะขอบแท้ขอบไม่แท้ดูยังไง บอกกันมาได้นะครับ บอกกันมาได้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะท่านที่มีความรู้ เกี่ยวกับเรื่องพระนะครับ เป็นพระที่มีอยู่ในบ้านนะครับ และเก็บสะสมมานะครับนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าพระที่มีอยู่เป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ และก็แท้หรือไม่แท้ดูยังไง นะ ท่านใดที่มีความรู้ก็บอกกันมานะครับ บอกกันมา คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะ แล้วก็พระองค์นี้ถ้าเกิดเป็นพระแท้ ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ บอกราคากันมาด้วยนะครับ นะขอบคุณมากๆนะครับนะท่านที่แนะนำเข้ามานะครับผม นะ ดูชัดหรือไม่ชัดยังไงนะครับนะก็ติชมกันเข้ามาได้นะครับนะ ดูขอบนะครับด้านข้างครับนะเดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ นะ ตามคลิปลงมาเพื่อตามหาความรู้นะครับ เผื่อพี่ๆหลายๆคนที่ได้เข้ามาชมคลิปนะครับ จะได้ให้คำแนะนำนะครับให้คำแนะนำเข้ามานะครับ ว่าพระเนี้ย ที่ลงไปในแต่ละคลิปนะครับเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ นะบอกกันมาได้นะครับยินดีรับฟังพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมนะครับนะ อันนี้ด้านขอบนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับนะว่าเป็นยังไงนะครับ ขอบตัดยังไงนะครับอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับนะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะครับนะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังพระกันนะครับ นะ ว่าใช่พระที่มีนี่ว่า ใช่เป็นพระแท้หรือเปล่านะครับผม นะ พยายามเอียงให้ได้ดูหลายๆมุมนะครับ แต่ภาพที่ออกไปจะชัดหรือเปล่านะครับ นะ หากไม่ชัดยังไงก็ขอไปพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ หากถูกใจนะครับคลิปที่ได้ทำลงไปนะครับ กดไลค์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับที่จะได้ทำลงไปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับพระที่พอมีอยู่ที่บ้านนะครับ นะ อยากรู้ว่าพระที่มีอยู่เป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ นะครับอยากได้ความรู้จากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นะ เลยได้ทำลง YouTube นะครับเพื่อที่ หลายๆคนนะครับที่ชอบในเรื่องพระเครื่อง ที่ได้เข้ามาชมนะครับ นะ จะได้ให้คำแนะนำ ว่าพระที่ได้ทำลงไปเนี่ยเป็นพระแท้ หรือพระไม่แท้ เป็นพระใหม่หรือพระเก่ายังไงนะครับ นะยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะท่านที่ให้คำแนะนำกันเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆยินดีรับฟังทุกๆท่านนะครับนะน้อมรับทุกๆท่าน ทั้งที่บอกว่าแท้และไม่แท้นะครับเพื่อเราจะได้ความรู้นะครับ นะ ดีกว่ามีพระอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับนะ แต่พระพอมี พอที่ มีเก็บสะสมไว้บ้างนะครับนะก็เลยอยากได้ความรู้ก็เลยได้ทำคลิปลงมานะครับ นะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นยังไงกันบ้างก็ตอบกันมาได้นะครับให้คำแนะนำกันมาได้ เดี๋ยวมาดูอีกมุมนะครับมุมข้างๆนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถ่ายยังไงบ้าง พี่ๆจะดูกันแบบไหนบ้างนะครับนะถ่ายแบบเอียงๆบ้างนะครับ ถ่ายแบบหน้าตรงๆบ้างนะครับนะ ถูกวิธีหรือเปล่านะครับ นะ แนะนำกันเข้ามานะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับนะ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาในวาระสำคัญนะครับนะกึ่ง กึ่งพุทธกาลนะครับ นะ พอได้ได้ได้ดูข้อมูลบ้างใน YouTube นะแต่จะให้เจาะลึก ก็ไม่ทราบจริงๆนะครับต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นะไม่มีข้อมูล รายละเอียดลึกๆนะครับ ท่านใดที่พอมีความรู้ก็แนะนำกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวถ่ายเอียงแบบ แบบอย่างนี้นะครับนะ เราก็ไม่รู้ว่า ดูกันแบบไหนบ้างนะครับพยายามถ่ายให้ได้หลายๆมุมนะครับเพื่อพี่ๆเพื่อนๆจะได้ดูกันนะครับผม นะ จะแท้หรือไม่แท้เนี่ย ก็อยู่ที่พี่ๆเพื่อนๆนะครับให้คำติชมเข้ามานะครับ พอทางเราเองก็ไม่ทราบจริงๆนะครับว่าพระที่มีอยู่เนี่ย เป็นพระแท้ไหมนะครับนะหรือว่า พระไม่แท้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับนะทางช่องพระย่อยบ้านๆ Channel นะครับ พยายาม ถ่ายให้ออกมาหลายๆมุมนะครับนะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะ วิธีดูดูยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับใต้คลิปนะครับที่ได้ลงไปนะครับ นะ พยายามถ่ายให้ให้ได้ทุกๆมุมนะครับ เพื่อพี่ๆเพื่อนๆจะได้ดูนะครับ นะทุกๆมุม หากถูกใจคลิปอย่าลืมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ นะครับทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับได้มีกำลังใจทำคลิปลง ต่อๆไปนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะท่านที่ได้เข้ามารับชมนะทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ นะเดี๋ยวอย่าลืมนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ให้ความรู้กันเข้ามาแล้วก็ที่กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันในคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ